หนึ่งซึ่งเป็นใบผ่อนผันเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีกำหนดเข้ารับการตรวจเลือกเมษาปีสามสิบแต่ไม่ได้ไปเพราะมีการผ่อนผันไปเรียนต่อ ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะในเวลาต่อมาก็มาสมัครเข้าเป็นข้าราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตร ซึ่งก็นับเป็นทหาร แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็มีหลักฐานซึ่งก็คือใบผ่อนผัน อันนี้คุณสิริโชคยืนยันว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ อ้าวก็คนละมุมเดี๋ยวตามกันดูต่อครับ นี่ก็โต้กันเรื่องหนึ่ง เคารพธงชาติแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อเนื่องเลยฮะ
ธงชาติและเพลงชาติ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราคุยกันนะฮะผมขอแจ้งความคืบหน้าเหตุใหญ่เมื่อเช้านี้ก่อนนะครับ ตกลงรายละเอียดก็มาเพิ่มเติมนะครับตอน หกโมงสิบห้า คนร้ายนำระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมซุกในรถปิกอัพเอาไปจอดทิ้งไว้บนถนนหน้าบริษัทโปรคอมพิวเตอร์แอนด์โอเอจำกัด อยู่ที่ซอยหนึ่งถนนเจริญเขตเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนราธิวาส แล้วจุดชนวนระเบิด ทำให้เกิด ความเสียหายต่ออาคารของบริษัทที่ว่านี้ไฟลุกไหม้ลามไปกินตัวอาคารสี่คูหา รถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์อีกสี่คันของชาวบ้านจอดไว้เสียหาย ที่ดาดฟ้ามีเจ้าของร้านกับสมาชิกในครอบครัวหนีขึ้นไปติดอยู่สี่คน เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำเพื่อนำกระเช้าอ่าแล้วก็รวมถึงจะเอารถกระเช้าไปช่วยเหลือทั้งสี่คนลงมานะครับ ล่าสุดเนี่ยพยายามจะดับไฟนะฮะไม่ให้ลุกลามไปอาคารพาณิชย์สองชั้นที่ปลูกสร้างติดกันอีกเกือบสิบคูหา ตอนนี้เนี่ยเป็นอาคารที่ถูกไหม้อยู่สี่คูหานะฮะ การสื่อสารในพื้นที่ก็ถูกตัดขาดเพราะว่าเจ้าหน้าที่เกรงว่าจะมีการระเบิดซ้ำด้วย นี่เป็นเหตุสะเทือนขวัญเมื่อเช้านี้ล่าสุด
อืม
อ้าว ได้นอนบ้างไหม
ก็นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยแต่โอเคค่ะ
อ่ะ
ไหวค่ะ
เมื่อวาน ไม่น่าเชื่อจะเป็นสู่ขวัญหรือเปล่าหรือจะเป็นใคร
ถ้าในจอก็ต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคะอืม
ใช่ไหม เออทำให้พี่เชื่อได้ว่าในนั้นไม่ใช่สู่ขวัญ
ก็ต้องชื่นชมผู้กำกับชื่นชม
อ่า
ครูสอนการแสดงแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
นะฮะ แม่
เยี่ยมมากอืม
ว่ากันต่อเลยก็แล้วกันเอาข่าวก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขวัญมาพร้อมกับสัญญาโลกร้อนก็แล้วกัน
อือหือ
ธารน้ำแข็งขนาดใหญ่มากที่ที่กรีนแลนด์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบ ครั้งนั้นเนี่ยขนาดใหญ่มากเนี่ยนะคะพื้นที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันหลุดออกมา คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เป็นธารน้ำแข็งปีเตอร์แมนทางตอนเหนือของเกาะกรีนแลนด์แตกออกเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ เขาบอกว่าขนาดที่แตกออกมาเนี่ยใหญ่เท่ากับ สอง เท่าของเกาะแมนฮัตตันของสหรัฐเลย
อืม
นะคะ ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมของนาซา เขาเห็นเลยนะคะว่าแผ่นน้ำแข็งที่ตอกเอ่อที่แตกออกมาจนกลายเป็นเกาะขนาดใหญ่เนี่ยบริเวณส่วนปลายสุดของธารน้ำแข็งจะเริ่มลอยออกในวันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด กรกฎาคม
อืม
นะคะ เอ่อเมื่อปี สองพันสิบ อย่างที่บอกเคยแตกอย่างนี้มาแล้วหนหนึ่งโดยตามธรรมชาติแล้วเนี่ยธารน้ำแข็งจะแตกตัวออกเป็นแผ่นน้ำแข็งเป็นปกติแต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะเขาบอกว่าพบว่าแผ่นน้ำแข็งเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้เชี่ยวชาญ
อืม
โดยอีริก ริโอนะคะผู้เชี่ยวชาญจากนาซาบอกว่านี่ไม่ใช่การแตกตัวธรรมดาแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึง นี่แหละค่ะก็ต้องติดตามว่า
อืม อ่า น่ากลัวนะ
มันจะต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอากาศโลกยังไงบ้าง
อ่า พูดถึงน้ำพูดถึงทะเลแล้วก็ไปดูเรือร่มหน่อยไหมเป็นยังไงเรือร่ม
ใช่ค่ะเป็นเหตุเรือเฟอร์รี่ล่มในมหาสมุทรอินเดียนะคะนอกชายฝั่งแทนซาเนียมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบ คน เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือออกมาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนสำหรับเรือเฟอร์รี่ลำนี้ค่ะออกเดินทางจากเมืองดาเอสซาลามศูนย์กลางการค้าของแทนซาเนียนะคะประมาณเที่ยงวันพุธ
โอ้โห
ปกติเนี่ยรับผู้โดยสารได้ สองร้อยห้าสิบ คนแต่นี่บรรทุกไป สองร้อยเก้าสิบ คนก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าตำรวจกำลังสอบสวนอยู่นะคะ
อืม
ทางโฆษกตำรวจซันซิบาร์เนี่ยยอมรับว่ามีความหวังเล็กน้อยมากที่จะช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมแล้วก็มีแนวโน้มว่าจำนวนผู้เสียชีวิตอาจจะสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายอย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้ก็ยังคงดำเนินการค้นหาผู้รอดชีวิตต่อไปส่วนทางด้านประธานาธิบดีแทนซาเนียค่ะกล่าวในถ้อยแถลงว่าโศกนาฏกรรมนี้ส่งผลกระทบต่อเราทุกคนความทุกข์ทรมานของคนเหล่านี้สร้างความเจ็บปวดและก็ทุกข์ทรมานแก่เราทุกคนเช่นกันเพราะฉะนั้นเราภาวนาให้ผู้ได้รับบาดเจ็บฟื้นตัวโดยเร็ว
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่กี่เดือนนะคะหลังจากที่โศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายด้านการเดินเรือของแทนซาเนีย เกิดขึ้นเมื่อกันยาปีที่แล้ว
อืม
โดยครั้งนั้นก็เป็นเรือเฟอร์รี่ Spice Islander ค่ะอับปางในเส้นทางเดียวกันนี้เลยค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากถึงสองร้อยรายด้วยกันแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในหายนะทางทะเลครั้งที่เลวร้ายที่สุดในแอฟริกาเลยค่ะ
อืม อืม อ้าวเราไปดูกันต่ออีกนะครับท่านผู้ชมฮะก็ไปดู
ค่ะ
เสื้อชั้นในซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะว่าคนโบราณเขาใช้ใช้เสื้อชั้นในอ่ะที่ผมพูดนะพูดตรงๆยกทรงเนี่ย
เพราะว่า ใช่ใช่เพราะว่าโดยโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนโบราณหรืออะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น
ใช่ใช่
ว่ามีประวัติในเรื่องนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าตอนนี้นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยอินสบรุกในออสเตรียค่ะเขาไปพบ เสื้อชั้นในสตรีนะคะทำจากผ้าลินินสี่ตัวในปราสาทเก่าแก่แห่งหนึ่งของออสเตรียแล้วเขาก็ไปตรวจสอบดูโดยใช้ระบบคาร์บอนเรียบร้อย ว่าชุดชั้นในที่เขาพบเนี่ยมีอายุเก่าแก่นานถึงหกร้อยปี
อืม
เสื้อชั้นในดังกล่าวถูกค้นพบในปราสาทแลมเบิร์กนะคะในแคว้นไทโรแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแฟชั่นประหลาดใจมากกับการค้นพบครั้งนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเชื่อกันว่าเพิ่งจะมีเสื้อชั้นในใช้กันในช่วงประมาณกว่าร้อยปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแฟชั่น
เออเนี่ย เป็นยกทรงเลยนะเนี่ยหกร้อยปีเหรอ
ใช่ สิ่งที่เขาประหลาดใจก็คือสิ่งที่เขาพบว่าเนี่ยเก่าแก่หกร้อยปีเนี่ยรูปแบบมันเหมือนปัจจุบันมันคล้ายกับปัจจุบันมาก
เออ
แล้วที่แปลกไปอีกก็คือในภาพเขียนในหลักฐานต่างๆในยุคเดียวกันเนี่ยมันมันไม่เคยมีการแสดงเลยว่ามันมีการสวมใส่ชุดชั้นในของสตรีเมื่อประมาณหกร้อยปีที่แล้วนะ
อืม นั่นแหละฮะ
ใช่
คะ
โอ้ยเหลือเชื่อนะ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าที่เราเห็นกันทุกวันนี้มีวิวัฒนาการมานะ
คือไม่เปลี่ยนไปมากนะคะเหมือนเดิม
ใช่ไหม เออหกร้อยปีก่อนมีอย่างนี้ผมก็นึกว่าคาดเอาอย่างเดียว
อันนี้ก็นี่ก็เปรี้ยวมากนะคะอันเนี้ย
ใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ ไปดูเรื่องใหญ่ครับดูชมมะเป็นระเบิดพลีชีพที่พุ่งเป้าโจมตีนักท่องเที่ยวอิสราเอลในสนามบินที่บัลแกเรีย
ค่ะ ใช่ค่ะที่เมืองเบอร์กัสในบัลแกเรียเนี่ยแหละค่ะโดยที่อิสราเอลเชื่อนะคะว่าเป็นฝีมือของกลุ่มอิสบอลเลาะห์ในเลบานอนแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงหกคนภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ก็คือภาพผู้ต้องสงสัยเนี่ยแหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งการโจมตีที่พุ่งเป้าทำร้ายชาวอิสราเอลที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหกคนห้าคนเนี่ยเป็นชาวอิสราเอลส่วนอีกหนึ่งรายนั้นเป็นชาวบัลแกเรียมีผู้บาดเจ็บอีกสามสิบคนส่วนสามคนในนั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่เกิดเหตุค่ะ
อืม
ยู เอ็น แล้วก็สหรัฐได้ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวแล้วก็แสดงความเสียใจไปยังญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะขณะที่รัฐมนตรีมหาดไทยบัลแกเรียแถลงว่าภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดซึ่งบันทึกเหตุการณ์ได้เนี่ยแสดงให้เห็นว่ามือระเบิดฆ่าตัวตายเป็นชาวผิวขาวคนหนึ่งที่สวมกางเกงขาสั้นแล้วก็สะพายเป้เหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วๆไป
อืม
มีผมสีทองแล้วก็สวมแว่นตากันแดดเดินไปเดินมาอยู่ในสนามบินแบบนี้เนี่ยนะคะคาดว่าน่าจะมีอายุประมาณยี่สิบหกปี
อืม
ส่วนทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลนะคะกล่าวว่าอิสราเอลกำลังเผชิญกับกระแสการก่อการร้ายทั่วโลกแล้วก็คาดว่าการโจมตีในเมืองเบอร์กัสคราวนี้เนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของสมาชิกกลุ่มฮิสบอลเลาะห์
อืม ครับ
แล้วก็มีอิหร่านเป็นผู้อุปถัมภ์
อืม
อย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยอินเดียจอร์เจียเคนยาแล้วก็ไซปรัส
ก็กลุ่มนี้ไอ้ที่
ใช่
ทะเลาะกันเนี่ยเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะ
โอ้นี่ฮะ อ๋อน่ากลัวนะฮะดูภาพแล้วไปดูกันเรื่องของเครียดอ่ะขวัญ
โอ้หนักๆทั้งนั้นเลยเอาน่ารักมากเลย
ไปดูเอาเบาๆได้ไหมปอกแตงอะไรนะผ่าแตงโมอ่ะ
อยากดูภาพนี้เหมือนกันค่ะเขาบอกว่าเป็นคนอังกฤษสองคนแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ญี่ปุ่นไม่เคยดูเหมือนกันอยากจะดูภาพเนี่ยนะเขาบอกว่าเอายางนะมาพัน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 ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เหมือนกับว่าจับ
มามัด
ถ่ายภาพเนี่ย
อุ้ย
นี่แล้วเขาก็มาเร่ง speed คือเขาเอายางเนี่ยพันใช้เวลา ยี่สิบ นาที แล้วเขาก็มาเร่ง speed คือพอยางมันมัดแน่นๆเนี่ยมันก็สามารถผ่าแตงโมออกมาได้มันบีบจนแตงโมแตกอ๋อ
เอามีดง่ายกว่าไหม
นั่นน่ะสิคงเล่นสนุกแล้วล่ะค่ะแต่ว่า
โอ้แต่ภาพมันสวยฮะ
ไงเขาคงอยากจะได้ภาพแบบนี้ค่ะ
ภาพสวย คือพันไปเรื่อยๆให้แน่นขึ้นแน่นขึ้นจนมันรัดแล้วแตก
ใช่แตกเองเนี่ยค่ะได้ลองทำบ้างไหม
มันมีดไหม
ให้มันให้มันเลอะเทอะเล่น
เออเนี่ยดูเออแต่ภาพมันสวยต้องยอมรับ
แต่ภาพออกมาสวยเลย
ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ฮะดูฮะดูสโล
นี่ไง
คือรัดไปเรื่อยๆยี่สิบนาที
รัดไปเรื่อยๆรัดไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
อุ้ยนี่ไงจนกระทั่ง
นี่ฮะ
จนกว่ามันจะทนแรงแรงแรงบีบไม่ไหวแล้วก็แตกออกมาเอง
แรงบีบ
เออ
อ่า
นี่แหละครับ
ค่ะ
ไปดูเรื่องของน้องหมาไหม
น่ารักน่ารักอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะหิวอะค่ะไม่รู้จะทำยังไงนะคะไม่มีใครอยู่คอยให้อาหารซะด้วยก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะค่ะดูวิธีการของหมาน้อยตัวนี้ อาหารมันคงจะอยู่ข้างบนน่ะ
เปิดลิ้นชักเองเลย
ถูกต้องค่ะจะเปิดลิ้นชักทำไมหาของกินหรือ
อืม
ใช้ทำเป็นบันไดค่ะ
อืมฉลาดนะเนี่ย
<laughs> ใช้ได้ไหมคะแบบนี้แหละค่ะ
เออนี่ไง
ก็เปิดออกมาสักลิ้นชักหนึ่งแล้วก็ใช้แทนบันไดเอ้ายังไม่ยังไม่จบค่ะค่อยๆใส่
ไปรอดตลอดไหม ต้องอีกชั้นหนึ่งนะบันไดมันไม่พอนะ
อ่ะเอามีคงมีเคลียร์
ได้ไหม ได้ไหม
<laughs>
อ
แต่ดิฉันเคยเห็นเด็กเล็กๆละบางคนทำนะคะ
ืม
ทำแบบนี้เหมือนกันนะ
คือเปิดลิ้นชักอะแล้วทำให้เป็นบันไดเลยแล้วปีนขึ้นไปเอาขนมที่คุณแม่ซ่อนไว้
ใช่ นี่ไงฮะ
นี่แหละค่ะ
ฉลาด
อือฮึ
เหมือนหมาถ้าเบื้องต้นเนี่ยจะรู้สึกนะฮะว่าปกติหมาจะดันเข้าดันออกประตูอะ
อ่า
บานเลื่อนมักจะเปิดไม่เป็น
อันนี้ได้
แต่หมาเมืองไทยจำนวนมากทีเดียวที่เปิดบานเลื่อนสบายเลยเอามือเปิดฟรี
เช่นของคุณเป็นต้น
ฮะ
<laughs> ฝึกมาอย่างดีค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมฮะขออนุญาต ขวัญพาพี่พาไปดูสักเรื่องหนึ่งหญิงขี่มอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเนี่ยน้องไบรท์ดูนะฮะมันมีสติ
ค่ะ ค่ะ
สติประกอบที่จีนขวัญดู
อืมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หนิงโปนะฮะดูฮะ
เออ
ดูฮะ
อุ้ย
โอ้โห
หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามถนนตรงสี่แยกเขตเป่ยหลุนจังหวะที่รถบรรทุกอีกคันกำลังเร่งความเร็วเพื่อเลี้ยวให้ทันก่อนไฟเขียวจะเปลี่ยนเป็นไฟแดง
อือหือ อือหือเฉียบ
นะ กว่าจะมองเห็นแล้วก็ชากหลบก็ไม่ทันแต่เดี๋ยวดูภาพอีกด้านหนึ่งนะฮะ ผู้หญิงคนนี้โชคดีและมีสติอยู่บ้างตรงที่กระโดดออกจากรถอ่ะคือตอนแรกขี่ใช่ไหม
อุ้ย อ๋อ ฮะ
ดูนะฮะ
อ๋อทันยังทันค่ะ
เอาขาลงเลนไหมฮะ
เออ
โอ้โห
แต่อีกนิดนึงก็โดดเข้าไปแล้วนั่นน่ะ
ใช
ใช่ถ้ากลิ้งอีกนิดนึงนะ
่ อืมมือยังไม่ทันปล่อยแฮนด์รถ
เห็นไหมฮะ
อืม
แต่ถ้าเธอไม่ก้าวขาออกจากรถเนี่ยเป็นยังไงขวัญ
เออเออไปแน่ๆ
โดนเต็มเต็มนั่นน่ะ
ไปแล้วแน่ๆข่าวนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่เป็นไรนะ
อืม
แต่คนเราคงไม่ได้โชคดีอย่างนี้แล้วลงมาเถียงกัน ตำรวจบอกผิดทั้งคู่
อืม
แต่ถ้าบ้านเราเนี่ย รถใหญ่ผิดฝ่ายเดียว
ค่ะ
บ้านเราถือหลักใครใหญ่กว่าผิด
ใช่ค่ะ อืม
นี่ฮะดูฮะ ตำรวจที่จีนบอกผิดทั้งคู่เห็นแล้วน่ากลัวไหมนั่นน่ะ อ่า
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมมีเรื่องอาจะเรียกว่าเป็นความภูมิใจหรือไม่ประการใด ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะว่าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้คุณสุรพงษ์ไพพิสิทธิ์พัฒนพงศ์ประกาศนะฮะ ยอดขายรถยนต์เดือนมิถุนายน
อืม
ที่เพิ่งผ่านไป
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน สูงเป็นประวัติการณ์เพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม โอ้โห
ซึ่งมาจากปัจจัยข้อที่หนึ่งนโยบายรถคันแรกของรัฐบาล
ค่ะ
ข้อที่สองสิ้นปีที่ผ่านมาน้ำท่วมใหญ่
อืม
ส่งมอบไม่ทันก็ค้างมา
ค่ะ
ที่สำคัญ เดือนมิถุนายนที่ผ่านไปแล้วเนี่ยประเทศไทยส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปได้ถึง เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คัน
อืม